กดอ่านยังอ่ะโอเคอ่านแล้วทุกคน3 2 1ไปนานะกะลิวไฟนานะกะลิวไฟได้โปรด สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะผมแล้ววันนี้เราอยู่เกม Summoner War นั่นเองนะฮะโดยคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปที่อัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยนั่นเองนะฮะคลิปที่เรียกได้ว่าได้เจ้า Slayer แสงนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวมันแบบสั้นๆคร่าวๆได้ใจความผมไป research ค้นคว้าเกี่ยวกับตัวมันมาแล้วแล้วคลิปนี้ครับผมทุกคนบอกได้เลยว่ามันจะเป็นคลิปที่ต้องจบแบบ happy ending แน่ๆเพราะว่าแพ็คที่เราจะมาสุ่มกันในวันนี้คือนี่เลยครับผมทุกคนแพ็คข้ามขีดจำกัดขั้นเทพนี่เลยโดยเจ้าแพ็คนี้เนี่ยจะมี scroll ข้ามขีดจำกัดขั้นเทพนะครับผมแล้วก็มีปีกม่วงด้วยคือต้องบอกก่อนว่าไอปีกรอบนี้มันจะพิเศษตรงที่นอกจากการันตี5ดาวแท้ตัวไม่ซ้ำแล้วเนี่ยมันยังสามารถเลือกซ้ายกับขวาได้นั่นเองนะฮะโดยการใช้ปีกม่วงโคตรแจ่มแล้วก็จะมี scroll ส้ม20ใบนะผมแสงมืด3ใบเดวิมอน3ตัวเพชรอีก 2,500 แล้วก็อีกนิดๆหน่อยๆนะผมเป็นจี้กับมานาโคตรคุ้มคือถ้าคุณคิดจะเสียเงินกับเกม Summoner War ไอแพ็คเนี้ยเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดในรอบปีแล้วทุกคนจริงๆเป็นแพ็คที่เรียกได้ว่าถ้าจะเติมอ่ะบังคับเติมแพ็คนี้เลยก็ว่าได้อ่ะอะไรประมาณนี้นะฮะแพ็คที่เรียกได้ว่าคุ้มที่สุดในรอบปีนะฮะราคา 3,700 บาทแต่ว่าทุกคนครับผมช้าก่อนถ้าคิดจะเติมเงินเนี่ย 3,700 บาทถ้าคุณเติมกับ Powerpay เนี่ยคุณจะสามารถเติมได้ในราคา 2,750 บาทนั่นเองนะฮะลดไปได้ 1,000 บาทอ่ะสามารถไป search ใน Facebook ได้เลยนะผม Powerpay แล้วก็ไปสั่งซื้อแพ็ค scroll อะไรใดๆก็ตามที่คุณแบบต้องการเติมเงินภายในเกมอ่ะจะสามารถเติมเงินได้ถูกกว่าเติมเองภายในเกมแล้วก็อย่าลืมเลือก caster ชอบด้วยละกันนะฮะคิดอะไรไม่ออกเลือก OhBIGz ไปก็ได้นะฮะโอเคก็ตามนั้นเลยครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมกับ Powerpay ก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้เขารอเติมอยู่โอเคครับผมจัดไป โอเคครับผมเรากลับมากันแล้วนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่ารวดเร็วจริงๆนะฮะ Powerpay มาเดี๋ยวเราคลิกเข้าเกมกันเลยดีกว่าโอ้นี่ครับผมมาแล้วนะฮะ นี่เลยครับผม scroll ขั้นเทพนะครับผมเป็น scroll 5ดาวแท้ไม่ซ้ำนั่นเองกดรับมา1แล้วก็เดวิมอน3 scroll แสงมืด3ทุกคน ได้กลิ่นไหมผมสัมผัส5ดาวได้อีกตัวว่ะเฮ้ยศาสตราวุธมืดอมืดจินมืดลิงแสงสักตัว something ไอ้รอบที่แล้วอ่ะที่ผมได้ Slayer แสงจำได้ไหมใครยังไม่ได้ไปดู moment ตอนที่ Slayer แสงออกเนี่ยอย่าลืมไปดูกันด้วยละกันนะฮะมาเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนเมื่อกี้เพิ่ง stream เสร็จนะฮะเรียกได้ว่าเอาซ่อนคนดูไว้อยู่ไอ้ Slayer แสงเนี่ยผมลองไปอ่านรีวิวแล้วทุกคนลองไปอ่านของฝรั่งรีวิวลองไปดูคนที่เขาใช้แม้กระทั่งรีวิวในเกมนะทุกคนเรียกได้ว่าแทบจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้มอนเปรตนี่แม่งเป็นมอนสวะก็ว่าได้ทุกคนแต่เดี๋ยวผมจะลองเอามาใช้ดูทุกคนผมจะลองเอามาแบบตั้งใจเล่นดูผมสรุป skill มันสั้นๆแบบรวดเร็วง่ายๆเลยก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเร่งเกจเร่ง attack bar โดย skill 3 ของมันเนี่ยหรือว่า skill ulti เนี่ยจะเป็นการเร่งเกจ 40% เฮ้ยถือว่าเยอะนะทุกคนแล้วก็มี buff ดาบมี buff ความเร็วด้วยเฮ้ยตอนอ่านครั้งแรกก็แบบเฮ้ยมันก็ไม่แย่นะเร่งเกจเยอะขนาดนี้แถมมี buff ดาบ buff speed ให้ด้วยเล่นกับเสือเล่นกับตัวระเบิดเล่นกับทีมศาสตร์ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพอลองมาอ่านดูดีๆปุ๊บดูดซับเลือดของพรรคพวก 50% ทุกคน what the fuck <laughs> ใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมเอาไปใช้ดูนี่ใส่ไป1ตัวแล้วก็นี่ครับผมอ่ะไปกับม้าไปกับออลมอ่ะลองดู อ่ะทุกคนดู skill มันนะเร่ง ฮึบโอ้โหเรียกได้ว่าแค่เร่งเกจแค่เนี้ยก็เลือดเพื่อนในทีมไป 50% ทุกตัวทุกคน แล้วก็ที่มันไม่ make sense คืออะไรรู้ป่ะทุกคนด้วยความที่มันเป็นตัวเร่งเกจเนี่ยแล้วทุกคนดู speed ต้นมัน 98 เรียกได้ว่าถ้าแข่ง speed ก็คือช้าตั้งแต่ base stat แล้วอะแล้ว lead เป็นนี่ lead ต้านทาน 55% แถม skill 3 buff ดาบแต่ตัวแม่งตีแรงตามเลือด <laughs> กูโคตรปวดหัวเลยตัวเร่งเกจแต่ lead แม่งเป็น resistance ขอบคุณครับเพื่อน <laughs> ผมพอเข้าใจแล้วทุกคนว่าทำไมในรีวิวแม่งมีแต่คนด่ามันแต่เดี๋ยวผมก็จะลองปั้นหาแนวทาง combo มาลองเล่นดูเนี่ยแหละไหนๆก็ได้มันมาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มอะเนอะอันนี้ผมยังใส่ rune มั่วๆซั่วๆอยู่นะแค่ใส่ rune swift ลองเอาไปใช้เล่นเกจดูเฉยๆโอเคสั้นๆก็ผมรีวิวแบบสั้นๆมาทุกคนเรามาโฟกัสของที่เราจะมาเปิดกันในวันนี้ดีกว่ามาเมื่อกี้เราได้ scroll อะไรมาบ้างทุกคน scroll legend ไม่มีใช่ไหมมีแค่แสงมืด3ใบ scroll ข้ามขีดจำกัดขั้นเทพ1ใบนะฮะแล้วก็มี scroll ส้มอีก20ใบ scroll ส้มเนี่ยเราจะเปิดจนผมเอาสัก1ผ่าได้ไหมทุกคน scroll ส้มจริงๆผมอยากดองไว้ก่อนนะเห็นเขาบอกว่ามีข่าวจะ collab อะไรสักอย่างเผื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงเราจะได้มี scroll เก็บเอาไว้เปิดตอนที่ไอตัว collab เข้าแล้วกันเนอะเอาแค่1ผ่าพอ scroll ส้มมาไป channel 12 ก่อนโอเค channel 12 แล้วตัวที่ผมอยากได้เนี่ย3ธาตุปกติเนี่ยตอนนี้มีแค่นานะกับริวไฟเลยนะทุกคนแค่นั้นเลยไปลุย ไม่รอช้ารวบจริงๆเปิดให้ครบ20ใบไปเลยจะได้แบบครบแพ็กเกจเนอะจะได้รู้ว่า ในจำนวนเงิน 2,750 บาทที่เราเติมกับ Powerpay ไปเนี่ยมันได้ตัวอะไรบ้าง ผมจะเปิดจนเหลือต้องเหลือกี่ใบวะเหลือสัก15ใบแล้วกันโอเคป่ะ เหลือประมาณ15ใบไปเรื่อยๆแล้วกันนะ นานะทุกคนไอคลิปล่าสุดอะไม่ใช่คลิปดิตอน stream ล่าสุดอะผมเปิดได้นานะแล้วนะ แต่แม่งดันเป็นนานะไฟทุกคนมันคือน้องโคโค่นะฮะโคโค่โมโม่นานะ ID ผมแม่งมีโคโค่2ตัวแล้วนานะแดง <laughs> นานะแดงแสลงใจเฮ้ยพี่ไม่คิดจะผ่าให้ผมเลยเหรอ ซะหน่อยนะ ผมแม่งอย่างหยาบทุกคน เอาเถอะเก็บไว้ไปผ่าแสงมืดแล้วกันถ้าผ่าแสงมืดเนี่ยเดี๋ยวเราให้อภัยโอเคเปล่า นี่กูเริ่มคุยกับ scroll แล้วนะทุกคน Summoner War ทำให้เรา <laughs> เรียกได้ว่ามีเพื่อนในจินตนาการเนี่ยเป็น scroll ส้มโอ้โหแม่งเลยทุกคนทุเรศมาก ตอนแรกผมบอกว่าจะเอาแค่1ผ่าใช่ไหมตอนนี้มันเกิน20ใบแล้วทุกคน1ผ่าเนี่ยตอนนี้เราใช้เกิน20ใบแล้ว ทุเรศแล้วอันนี้ทุเรศแล้ว โอเคเฮ้ยกระตุกด้วยทุกคน กระตุกแรงแบบนี้มัน ซักคิวบัสลมโอเคครับผมแล้วก็ scroll แสงมืดทุกคนกอแสงมืดเดี๋ยวเราขอทำสูตรนิดนึงนี่ต้นไม้แดงแสลงใจทุกคน ตั้งไว้ 2 3 4ไปแล้วก็ทำการผ่ามันซะ ผ่า1ผ่า2ทุกคน สกอร์แสงมืดฮะ3ใบขอ1ผ่าเราพอใจแล้วทุกคนไม่ได้โลภมากเลยขอ4ดาวตัวใช้งานไม่ก็5ดาวแสงมืดไปเลย3 2 1ไปครับ โอ้ยขอร้องละขอ1ผ่าเปิดน้อยก็หวังเปิดน้อยก็อยากได้เหมือนกันนะไป พญางูไป เรียบร้อยของหมดทุกคน โอเคแม่งเอ้ยเสียดายว่ะมาทุกคนไฮไลท์ของเราในวันนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนเราจะไม่เสียใจเพราะอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนผมทำคลิปผมอยากให้ทุกคนเข้ามาดูสนุกสนานมีความสุขได้รับพลังงานบวกจาก OhBIGz ไปนั่นเองนะฮะ1ใบขั้นเทพนานะกับริวไฟระหว่างแค่2ตัวเลยไม่ได้ไม่เป็นไรกดอัดยังอ่ะโอเคอัดแล้วทุกคน3 2 1ไปนานะกับริวไฟนานะกับริวไฟได้โปรด
ยหาความรักความเมตตา
โอ้โหแม่งเอ้ยตัวกระโปง2ตัวเลย
ไม่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนเราจะไม่เสียใจ
โอ้ยไอ้จอนแม่งจะเป็นไอ้จอนไฟก็ไม่ได้นะโคตรแย่เลยว่ะแม่งเอ้ยผมยอมไม่เอา2ตัวเนี้ยแล้วแม่งเอาปีกม่วงคืนมาอันนึงก็ยังดีแม่งเอ้ยกูอยากจะร้องไห้แล้วตัวไหนมันเก่งกว่ากันวะเนี่ยเอาเป็นว่าผมเลือกนักเวทโทเทมไฟแล้วกันนะฮะดูมันน่าจะเอาไปใช้กีวอซิกวอง่ายกว่าโอเคครับผม โอ้ยถ้าได้ริวไฟมานะชีวิต RTA ผมจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลยทุกคนเวลาแบบโดนตัดแก๊งผู้กันไปอ่ะโอ้โห ผมแย่คันเลยทุกคนแต่ตอนนี้ต่อให้เราคันไปแม่งเราก็ไม่เหลือของอะไรให้เปิดแล้วอ่ะ ขออีกหนึ่งผ่าแล้วกัน
สกอร์ส้มเนี่ยเราจะเปิดจนผมเอาสักหนึ่งผ่าได้ไหมทุกคน
หนึ่งผ่าแล้วแยกย้ายทุกคน ใครจะเปิดอะไรก็ขอให้ได้ขอให้โดนตัวที่อยากเล่นแล้วกันนะ ถือซะว่ามาดูคลิป OhBIGz แล้วถ้าพวกนายคิดว่าพวกนายเกลือแล้วเนี่ยนายมีเพื่อน 2,750 บาทที่ฉันเติมไปเนี่ยเรียกได้ว่า แม่งไม่ได้อะไรเลยนะฮะทุกคน ไม่ได้ตัวใหม่มาเล่นสักตัวเลยแสงมืดแม่งก็ไม่ผ่า5ดาวก็ออกมาเป็นตัวแบบโคตรเสียดายของเลยเวท สกอร์ส้มแม่งก็ไม่ได้อะไรเลย โอเคครับผมทุกคนก็หวังว่าพวกนายที่เข้ามาดูแล้วหวังว่าฉันจะเกลือเนี่ย <laughs> พวกนายสมหวังกันแล้วล่ะมาเดี๋ยวเอา DK ออกก่อนแล้วก็ใส่นี่ครับผมพ่อยอดขมองอิ่มนะฮะถึงแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่ากากแต่ว่ามาอยู่ ID ผมเนี่ยได้เล่นแน่นอนเดี๋ยวลองปั้นมาใช้งานกันไอ้4ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเปิดได้หมดเลยนะทุกคนแพนด้าแสงบิดไรเดอร์มืดไบสันแสงแล้วก็พาลาดินมืดเนี่ย4ตัวแล้วสินะหวังว่าตัวต่อไปขอแบบมาเร็วๆหน่อยแล้วก็ขอตัวแบบตัวใช้งาน <laughs> 4ดาวก็ได้โอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินแล้วกันนะผมยังไงก็ถ้าชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ OhBIGz กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปลงบ๊ายบาย peace
Woo!